จ้า วันนี้ก็เกี่ยวข้าวน้องจ้า น้องชายคุณพ่อบ้านนะจ๊ะ วันนี้ก็มาช่วยกันตากข้าวแล้วจ้ะ ข้าวก็ได้หลายหลายแล้วจ้ะนี่ ตากเรียงไปดูวะนู่นตั้งหลายกองดูวะนี่ แม่ ข้าวก็งามงามเด้อจ้านี่ เม็ดงามขาวอัวยั่วก็เอากระปุกได้ละเด้ บรรยากาศมันก็บดนะจ้า วันนี้เนาะบดอึมครึมเลยจ้าบ่จะบ่แจ้งเลยเนาะแต่ว่าก็ต้องร้ายเนาะเกี่ยวมาแล้วจ้า วันนี้นะจ้าไปดูเม็ดข้าวดูวะ ดูวะมีกองอัวยั่ว ดูเม็ดข้าวดูว้ายดีดูวะนี่กระปลุกเขาปลุก ขาวอัวยั่วดีเนาะ จ้านี่ ก็คือมาทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็คือครอบครัวนะ ครอบครัวของเรานี่แหละจ้ะมาช่วยกันตาก ถึงคิวของใครก็ตากกันเนาะเจ้าของข้าวก็เสื้อสีฟ้านั่นล่ะจ้าเสื้อสีฟ้าก็เสื้อสีไหนสีแดงมันเนาะเสียนึกก็เจแววว่างั้น <laughs> ก็ได้ข้าวหลายแค่เอ้ยโอ้ยเกี่ยวไปขายได้แล้วนะอีกหน้าหนึ่งเนาะอันนี้หน้านี่คือจะไว้เขาปลูกก็เขากินละจ้ะ หน้านี่ก็ได้หลายคือกันเด้อ วันนี้ก็มาช่วยกันตากหลายหลายคนเด้อจ้ะวันนี้เนาะจ้านี่เจ้าของเขาเจแววนี่ ตัวนี่หน่อยแต่ว่าแข็งแรงอัศจรรย์เลยเด้อนี่ดูกะนี่ได้เขาหลายละเด้ ปีนี้เนาะ ใส่บูทสีขาวเนี่ยก็น้องสะใภ้อีกคนจากเข้ากับเกี่ยวแล้วเนาะคนนี้ลมก็แรงแรงคือเอ้ยดียังบ่มีฝนหล่นลงมาเนาะเมื่อเช้านี่ก็โอ้ฝนสองเที่ยวสามเที่ยวเลย
แทบจะไม่มีเม็ดเขียวเลยหน่อย
ปีนี้ได้มากที่สุด
ไหนหมดยังไม่หมดไป
สองอย่าง ทำมา
เดี๋ยวตาเขาไปกินกันเอ้า
โอ้ยสิกินหมดอะไรนี่สองคน
อ๋อแนวไว้แนวไว้นี่เดี๋ยวบอกแนวงามเดี๋ยวไว้
ปลูกแดงเดี๋ยวใคร เดี๋ยวก็ปลูกเดี๋ยวก็มาหา ปลูก
แนวงามก็ตอนนี้เราเกิดฝนตกมามันจะงาม ยายแววยายอ๋อมบอกฉันเห็นอะไรนะยายแววบอกแนวฉันนี่แหละแนวฉันนี่แหละว่าเอาไว้ให้ได้เด้อเหรอ เที่ยวแล้วฉัน
ตากคราวเดียวก็โอ้เก็บแล้วแล้วล่ะจ้าอ้าวพระเอกคนหล่อนี่ก็มายืนคุมงานนี่กูเต้ <laughs> เนอะนี่ เกือบเสร็จแล้วเนาะว่าตากเกลี่ยแล้วก็ยาวเหยียดเลยจ้ะ เดี๋ยวอีกสักนิดก็แล้วล่ะจ้า โอ้ยร่วมด้วยช่วยกันเนาะแป๊บเดียวก็แล้วแล้วจ้ะนี่แหละจ้า ครอบครัวอบอุ่นเด้อจ้ะมีอะไรก็ช่วยกันแบบนี้ละจ้ะ ครอบครัวของฉันเนาะจ้าขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ